สวัสดีจ้า FC ยาโลสุขุสุคน เขียวหวานชาแนลก็อยากสินำเสนอ คลิปวิดีโอตาฮักตาซังของหนุ่มลาวสาวไทย ไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า
เลือกตั้งกันนะเธอ พรุ่งนี้ตื่นเช้าไปเลือกตั้งกันนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีใครในใจหรือยัง พรุ่งนี้ตื่นเช้าไปเลือกตั้งกันไปใช้สิทธิ์กันทุกคนนะ ห้ามขี้เกียจรู้ไหม ห้ามขี้เกียจนะคะ เลือกพรรคอะไรขออุบไว้ในใจ อุบไว้ในใจ ทุกคนก็อุบไว้ในใจไม่ต้องพูด <laughs> นะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้หน่อยนะคะ
สวัสดีครับ ขอหัวใจหน่อยนะครับ หัวใจแบบนี้เนี่ยกดนี่นี่ กดเองก็ได้ ไว้ให้พี่ๆกดให้
เงี้ยว
มาครับมาครับ
มาเร็ว วันนี้เงียบจุง
อะไรอะไร
ยังไม่บอก
บอก มันจะแบบสุดยอดคุณภาพ
ยังไม่บอกแต่แตกต่างไม่แตกแยกครับผม สวัสดีค่ะ พี่ๆฝากกดแชร์ด้วยนะคะ โอ้ยมาแล้วจ้ะ
วันนี้ สวยหวาน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้หวาน หรือว่าอันนี้สวยหรือว่าอันนี้สวยอันนี้หวาน
แป๊บนึงรอแป๊บ
เอาแบบไหน
ชึบชึบชึบ ชึบโอเค โอเคนะ
เป็นไง
หืม
เป็นไงกันบ้าง
ขอหัวใจนะครับ จาก50,000นะ
1,000 คนลุกเต้น
เดี๋ยว ลุกเต้น เพิ่นเด้อ
<laughs>
น่ารักขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวยหล่อแพ็คคู่ค่ะขอบคุณครับแฟนรถสวยไหม ก็ยังมาถามไอ้นั่นอยู่มื้อนี้ แล้วมาไอ้มาแต่งหน้า
อ้ายใด
มาถามว่าแฟนเขางามอยู่อ่ะ
ถามอ้ายพนะพี่บอล <laughs> ถามอ้ายอันนั่นพนะ
ถามไอ้
<laughs>
ถามพี่อเล็กอะบอก
อ่า
ถามพี่อเล็กเออ
แฟนเขางามบ่แต่ว่าโอ้บ่งามพี่ข้ามฝั่งโขงมันนะก็ที่หนึ่ง แม่นก็ที่หนึ่ง
สวัสดีครับชอบทุกเพลงครับพี่ธัญญาขอบคุณค่ะ สวัสดีครับทุกคน
เต้นเลยคนจะขึ้น
เงี้ยว
ได้ขอเพลงหน่อย ขอเพลงไหม
ตัวขาวมันไล่
TikTok มันชอบเสียงอะไร
ฮัลโหลโดนของไทยแล้วของแรงนะใช่ ของแรงมาก เลยจะได้อยู่ตรงนี้ไง
หมามันมาหานั้น
ข้ามโขงมาเลยเหรอ
ใช่
ข้ามโขงมาเลยเหรอ
ข้ามโขงขี่เรือมาเลย
ขี่ว่าได้ขี่เรือได้ล่ะ
ขี่อย่างเอาเรือบินไง
ขี่เครื่องบินนะ
รู้ไหมเรือบินคืออะไร
ขี่เครื่องบิน
ก็เรือบินไง
เรือบินคืออะไร
ก็เครื่องบินอะไรเรือบิน เราเอิ้นเรือบิน
เรือบิน
แมน
อยู่แล้วเอิญเรือบิน
ใครกิน
เรือบิน
ใครเอาไปเอาไปเลย
เรือบินซา
ก็คือยนต์นั่นแหละ
เปิดอันนี้นะตาหายเจ็บยังปวดอยู่ค่ะทุกคน
นี่วันนี้ไปบอก
มันเป็นเหมือนเราเป็นสิวอ่ะทุกคนเป็นเหมือนเราเป็นสิวอะอยู่ตรงตาแบบวันนี้หมอส่องใช่ปะ แบบ เป็นเหมือนอะไรเป็นสิวอะเป็นหนองๆอยู่ข้างในตรงหัวตา
มันจะเป็น
ตกใจมาก
เม็ดเม็ดเล็กๆแค่นี้
ยิ่งโตยิ่ง
แต่มันทำระบบประสาทพังไหม
เขาสวยปะ
สวย
นำออกมาจากบ้านหรือยัง
กุ้งหยิงหรือเปล่า
คืออย่างวะ ไม่ใช่กุ้งยิงไม่ใช่กุ้งยิงกุ้งยิงจะเจ็บกว่านี้เคยเป็นแล้วกุ้งยิงอ่ะตากุ้งยิงอ่ะตากุ้งยิงแหมที่เขาว่าเคยไปแบบถ้าไปลากเบิ้งมาซึ้งกันมาสิเป็น
กุ้งยิงคืออะไร เออตะต้อ
<laughs> ที่เขาเป็นตอนนั้นเอ้ยไม่ใช่
เออเพิ่งเคยเป็นตะต้อ
ไม่ตอนนั้นยังไม่เป็นยังไม่ใช่ตากุ้งยิง
เอามันเคยเป็นตะต้อเหรอ
ไม่ใช่
ตาต้อเอิ้นนะ เบิ่งมา <laughs> มาต้องมาเส้นกัน
อ่ะทุกคน
เป็นตาต้อนี่เดี๋ยวเบิ่งดู
น้องยา
เบิ่งดีๆตาต้อนี่ นี่เป็นตาต้อแต่หมอบ่อยากเว้า
ไม่ใช่
หมอที่บอกว่าอัน น้องเป็นนะแบบน้องตาอักเสบเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ในนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หาย
อยากฟังเพลงที่มีพญานาคสิกี่ปีกี่ล้านอสงไขย น้องก็บ่เปลี่ยนใจจากอาย บ่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหนหัวใจบ่แปรผัน ยังคงรออายอยู่ที่เก่า ที่ที่เฮามีกันและกันที่ริมฝั่งโขงเชื่อมโยงสัมพันธ์เคยสัญญา อ่ะเท่านี้ ไปฟังใน YouTube นะคะทุกคน ร้านอสงไขยเดี๋ยวที่16หนูจะทำบุญบ้านแล้วก็รำถวายปู่กับย่าพญานาคนะคะบวงสรวงอยู่ที่บ้านเลย9 โมงเช้าเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะ
3,000เขาบอก
เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะทุกคนค่ะ